คลิปนี้นะครับเราจะพาไปดูนะครับวิธีการทำคอลัมน์นะครับหลายๆคอลัมน์เนี่ยให้มีขนาดความกว้างที่เท่ากันหมดเลยนะครับตามที่เราตามงานที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเราสร้างตารางขึ้นมานะครับแล้วก็เราอยากจะให้ คอลัมน์ตั้งแต่ D ถึงถึง K เนี่ยมีขนาดที่เท่าๆกันนะครับวิธีการทำก็คือให้เราคลุมดำนะครับตั้งแต่ D ถึง K นะครับคลุมดำเสร็จนะครับเสร็จแล้ว เราก็เอาเมาส์ของเรานะครับมาแตะด้านบนนะครับมาแตะด้านบนของตัวชื่อคอลัมน์นะครับให้มันมีลูกศรนะครับไปทางซ้ายไปทางขวานะลูกศรสองหัวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดเมาส์ค้างค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับขยับเมาส์นะครับขยับเข้ามันให้มันแคบลงนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับนี่นะครับขนาดคอลัมน์ของเรานะครับตั้งแต่คอลัมน์ D ถึง K ก็จะมีขนาดที่เท่ากันทุกคอลัมน์เลยนะครับ ถ้าเรา เลื่อนทีละคอลัมน์นะครับ แน่นอนนะครับมันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ มันยากที่จะเท่ากันนะครับ แล้วก็ใน Google Sheet เนี่ยมันไม่มีตัวเลขขนาดคอลัมน์แสดงให้ดูนะครับไม่เหมือนกับ Excel Excel จะมีตัวเลข แสดงให้ดูพอที่จะ ดูได้ว่ามันมันตัวเลขที่เท่าไหร่ นะครับพอที่จะทำให้มันเท่ากันได้นะครับแต่ว่าวิธีการที่ ที่แน่นอนที่สุดนะครับให้ให้แต่ละคอลัมน์เนี่ยมีขนาดเท่ากันก็คือการคลุมดำอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลากนะครับอาจจะเป็นลากเข้าลากออกนะครับขยายขยายหรือว่าทำให้มันแคบลงก็ก็ทำได้นะครับ อย่าง ถ้ามันถ้าจะขยายให้มัน ใหญ่ขึ้นนะครับนี่นะครับ จากตอนแรกที่ว่ามันมี ขนาดคอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับถ้าเราคลุมดำแบบนี้แล้วก็ลากลากแบบนี้นะครับมันก็จะมี ขนาดที่เท่ากัน โดยอัตโนมัติเลยนะครับนี่เราจะขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับลองดูครับอ่าเห็นไหมครับตั้งแต่คอลัมน์ L ถึง P นะครับมันก็จะมีขนาดที่ เท่ากันหมดเลยนะครับอลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ